เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับปี สองพัน เอาไปขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย เล่มเอกสารครบ รถสภาพเดิมๆ ใช้งานได้ปกติครับ เล่มเอกสารครบ ตัวสีอาจจะมีซีดมีด้านครับ ไปปั่นขัดเงาหน่อยก็สวย เน้นใช้งานครับ กันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อกับข้าว เดินทางกลางค่ำคืนปลอดภัยหายห่วง บอดี้สวยนะครับ คานหน้าเดิมบาง ห้องเครื่องเดิมๆครับ เป็นเครื่อง วีเทค นะครับ ขับดีวิ่งดีครับ ยางอะไหล่มีให้ครบ ราคาเจ้าของเปิดมาที่ สามหมื่นสามพัน บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า วิทยุมีฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ